สวัสดีจ้า คลิปนี้สาวสมศรีพาเลาะพามาเบิงโก้ตัดป้ามด้วยจ้านี่ มาพบพ่อสาวพลอย ก่อนสิลงเหมือง แป้งนี่อยู่ข้างเหมืองจ้า
ทำไมอ่ะ
เนี่ยเอา เอาไอ้สำลีมาอีกแล้ว
สาวพลอยมาเก็บทางป้าม เพราะว่าขวางทางรถจ้าพี่น้อง สาวสมศรีพาเลาะคือเก่าจ้า
อ๋อหนู
สาวพลอยเก็บทางป้ามซอยพ่อบ่
แมนมันขวางทางรถ
มันขวางทางรถ เออ เอาออกก่อนสาวพลอยวะ ปึ้ม คลิปนี้โกช้าง จัดไปหนึ่งไร่แล้ว พูดจ้า
อ๋อ
ถึงเขี้ยวถึงขึ้นพร้อมเด้อพี่น้อง น้องอย่าเขาไปนะตาตาเขี้ยวป้ามอยู่
อ่า อ่าอ่า
คนขึ้นคือลูกชายชายเบี้ยคือเก่า
ไม่ได้จะขนมกัน
ส่วนจินแบกก้อง
ตลอด ที่กามึงเกมอ่ะ
เมื่อวานก็ได้เบิ่งบ่าวจินแล้วเขี้ยวป้ามมือสอง
บ้านน้องอ่ะ
อันนี้มือหนึ่งโกช้างจ้ะ ด่านสาวพลอยนี่ หน่วยเสริม
อ่ะ
หนาแรง เฮ็ดงานมวนอยู่ขนาฝนละโอ้ยลำบากเวลาเงียนเบิ่งไล่ป้าม ตึม ลงมาอีกแล้ว นี่จ้ะ เช้าๆนี่จัดไปเกือบเต็มเที่ยวแล้ว ขันเต็มนี่ประมาณสองตันกว่าจ้ะ ทุกแท่งสวนนี่หกร้อยห้าสิบจ้ะ ค่าแรง จินเอาโทษสเต็ปปึ๊บ แบกขึ้นจังสีเลยเด้อจ้านี่ นานขึ้นรถแล้ว อันไล่ทีว่าแดงๆนี่ เขาเอิ่นป้ามสม เอาสาวพ่อยโซ่สเต็ปให้พี่น้องเบิ้งเนี่ย โซ่สเต็ปการเคี่ยวป้าม <laughs> โซ่สเต็ปหน่อยที่สาวพ่อย เออ อันแดงแดงแดงกว่ามูนี่เขาเอิ่นป้ามสม เบิ้ง อันนี้ป้ามหินป้ามกะโหลก สีสีบ่คือกันนี่ เห็นบ่แนมใกล้ๆ
สีเขียวนี่ไม่ต้องเอาก่อนเพราะว่ายังมันสีเขียวยังไม่สุกดี
นี่สีเขียว ฮะ สีเขียวเอาบ่ได้
อืม
โรงงานเขาบอกว่าสีเขียวเอาบ่ได้แม่นบ่ เออ
เอาสีส้มได้
เอาสีส้มได้เอาสีแดง สีแดงคือป้ามสุก ออกมาออกมา
โซสเต็ปไม่พลอย ใหญ่ไม่พลอยโซสเต็ปลอย
อ้าว นี่จ้ะเคี่ยวป้าม
สาวบอยโซสเต็ปหน่อย
ป้ามแป้งนี่ประมาณสิบเมตรแล้ว สูงสิบเมตร ราคาเคี่ยวราคาแท่งแต่ละสวนบ่คือกันจ้ะ
แบ็คแมนอีกแล้ว
อยู่ที่ว่าความสูง ระยะหนทางการบรรทุก ปึ้ม
วันนี้วันนี้พอเรามาโชว์สเต็ป
โอ้ ตาตาโชว์สเต็ปการเคี่ยวปาล์ม
แม่มาทำอะไรนะมันมาค่าย มันนั่งคานเลย มันนั่งแชร์นะ
ได้นี่กระสุกล้วง ตึม บ่จำนานเฮ็ดบ่ได้เด้อ ต้องลบหลีกให้เป็น
ขี่ม้าดีกว่า ห้องห้องว้าย
สาวสมศรีพาเลาะคือเก่าจ้า หลากหลายอาชีพจ้า ตัดป้ามพร้อม ลงเหมืองพร้อม หาอยู่หากิน ทำสวนทุเรียนพร้อมจ้ะ
ไอ้ลมไม่เห็น
บัง เขาบ่ได้ ตึมลงอีกแล้ว เกี่ยวแบบบ่เอาทางลงก็ได้ หน้าแล้งจังได้ก็เป็นตายาง เฮ็ดงานป้ามนี่ บ่ค่อยร้อน ป้ามสูงนี่บ่ค่อยร้อนปานใด สุกบ่ ฟังนี่ก็สุก ปาล์มส้ม ปาล์มส้ม อันนี้เขาเอิ่นปาล์มส้มจ้ะ แนมขึ้นไปเห็นสีส้มๆนี่เอิ่นปาล์มส้มเด้อ อู้นนะจ้ะ เอาบ่ได้บ่โก้ ได้ โก้มือหนึ่ง จินมือสอง เบี้ยกับมือสอง แก้คัดได้สองคนนี่ สาวพลอยมาลองเบิ้ง เห็นสาวพลอยเคี่ยวป้าม มาเร็วมาเร็ว มาลองเบิ้งจักไล่เบิ้ง นั่นเด้นั่นเด้ ข้างหลังพ่อ นี่ฟังนี่หัวรุดเลยนี่ ต้นใดไล่หนึ่งต้นทั้งหลังนี่บ่
ต้นไหนแม่
อืม บ่ถุงเด้ล่ะ
ต้องกับแม่
เอาบ่มึงเอาบ่หนู
นั่นแหละลาย
บอก
มีกัน แม่อยู่ไหนนะ
ยี่สิบมือเข้ารอบจ้ะ ปามรุ่นนี้ยี่สิบรอบเข้ารอบหนึ่งท
ยี่สิบวันเลียเหรอ
ตัด สอดเขี้ยวเข้าไปดึงปึ้ม ลงมาแล้ว
ห้าวัน
ไม่หมด
หมด
หมดเลยรถพ่อทุกไปไม่รอด
ยางหลังยางหลังบ้าน
มันถู
ฮะ
มันถู
อ๋อเออหลังบ้านอีกไม่ต้องหรอกพอแล้วค่ะนะ
เนาะ เบียร์ ขึ้นในอะตองนั้นก็พอละ ล้อมันถู ทุกไม่ได้ เออเอาแค่ตรงนี้ นิดเดียวก็มันขูดล้อ มันถูล้อเห็นไหมนั่น
เที่ยวแต่ต้านึกว่าเออไม่แฝน
อีหยังอะ
นึกว่าไม่แฝน
เออขนมหล่นๆมันเนี่ย
อ่า
เหรอ
มันไม่เข้าใจกันว่าไอ้มันกดลงไปถูกับล้อ
นั่นน่ะเห็นบ่
อืม อืม
เออยางพาราอยู่นอกมันพอกระตือนเนาะ
จากแรงๆอืมเอาไว้กับพ่อกระเทิน อย่าเข้าไปนะหนุ่ย
อ๋อ
นาน
เม็ดใหญ่ครับคอย
อืม
ฟางเม็ดเท่าสามนิ้วดู
เอาเก็บเก็บล่วงเก็บล่วง
อืม
เม็ดฟางเม็ดใหญ่ครับหนูวะ
อืม
คิดว่าจะมีเม็ดเม็ดเด็ด
ไปเชื่อมไว้
เออเนาะ
เม็ดใหญ่
เชื่อมเหมือนไง
เชื่อมได้
เรียกอะไรวะ
อินทผลัมบ่ เชื่อมคือลูกอีหยังเกาะ โอ้ลูกก็บ่แม่นอินทผลัมเชื่อมบ่ได้อีหยังวะ <coughs> น่ะไล่พูนกระสุก
นี่นี่นี่
พระเท่าว่าอะไรเนาะ นี่จากการทำงานของสาวสมศรีสายป้ามหลวง อืม นี่จ้า
มอด
โอ้ มือร่องของพ่อทำงานแล้วบัดเธอเนี่ยไม่ข้าวออกมา บัดนี้สาวพ่อยที่โซ่สเต็ปแล้วบัดนี้ มาพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆ อ้าวดึง อืม
พ่อเอาใบนั่นก่อน
เอาสาวพลอยเกี่ยว ปั๊ม หนึ่งลายของสาวพลอย สาวพลอยกับฝีมือใส่ได้คือกันเด้อจ้ะ เออนั่น สาวพลอยจัดไป <laughs> เออ
หาเหงื่ออีกแล้ว
<laughs> หาเหือหาเหือวางได้ลงเหมืองแป้งนี่อยู่ข้างเหมือง เอา ยังอีกไล่หนึ่งบ่สาวพลอย โหนโหนหัวไล่โหนหัวไล่สาวพลอยวะ
อย่าหัวเนี่ยขาดเลย
อย่าโหนให้ขาดเด้อจินวะ <laughs>
หัวเนี่ยขาดเลยนะ
แม่ พ่อเอาฝั่งนี้ก่อน
เอ อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขาเอาฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยว อ้าวลงมาอีกแล้วสาวพลอย
อีกฝั่งนึงอ่ะ
ว่าอยากได้อีกต้นนึง
แม่
พุ่นด้านด้านนู่น
แม่
นู่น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 
แม่พลอย
ฝั่งนี้ลายนึง
ผู้กำกับ
มาหลอก
รับป้ามขึ้นรถมานี่ โย ทางป้ามสิลนใส่หัว
เรื่องเรื่องมากมันก็เรื่องมาก
วันนี้สองลาย
เพราะว่าช่วงนี้ โรงงานเขาเคร่งครัด
แม่ อีกหนึ่งลาย
เออออกมาออกมาออกมา เบิ่งสาวพลอยทำงาน ทีมงานจ้ะ อาผลเจ้าของสวนเราคุณตา สาวพลอยสาวพลอย มาหลุนมาแย่งซอยกันพี่น้อง
มาหลอดมาเนี่ยมาหลอด
เบิ่งเด้อ
มาหลอดมาหลอด มาหลอดมาหลอดมาหลอด มาค่ะมาค่ะมาค่ะ
ไม่ข้าวอย่าตามยายมานะ
เป็นปลายห้วยเหรอ เป็นปลายห้วยปลายกล้อง
นั่นแหละ ตึม ปูนนะ ลูกโกช้าง อันนู้นเอาไม่ได้ยลูกอีกฝั่งหนึ่ง
ไม่เอา
เขียว โอ้เขียวหน่อยหนึ่งก็เอาไปได้ป้ามสม
ได้ เอาออกดิ ไม่ไม่ไม่
เอาสอนกันถอดล็อก ยืดเขี้ยว ด้ามเขี้ยวนี่ฮุบได้ยืดได้เพราะว่ามีตัวล็อก
อยู่ชุมพรเขาใช้แบบลูกบิด
มีไอ้ <coughs> มีไอ้จอบ หบรวมน้ำต้นกับหนังพลาดมากกว่าทีเดียว
<laughs>
หรือว่ามียกขึ้นหนังต่อแตกต่อแตก ไอ้ไอ้นี่มัน
ไม่
มันไม่มีเลขไงมึง
ไปข้าวอย่าไปเดี๋ยว
หนูอยู่ตรงนี้
ทางปาล์มหล่นใส่
แม่เนี่ยเตือนตลอดเลย
เตือนเลย
แม่ไม่ต้องเตือนก็แต่หนูระวังอยู่แล้ว
อืม สาวพ่อยจ้ะสาวพ่อย
โอ้มาก
ซอยนู้น ไว้ไว้เก็บรวมเบอร์ห้าเก็บเบอร์ ขึ้นบนอีกนิดนึง
ลวงบ่สาวพ่อยที่ลวงดินะ
ขึ้นบนอีกนิดเออเออไม่เออนั่นนั่นนั่น
จับตาดูให้ดีเด้องานนี่สาวพ่อยสิเป็นมือลวง
อย่ารุนแรง
<laughs> อย่ารุนแรงตา <laughs>
พอลุ้นแล้วมันเก่งใช่ไหม
อึ๊บอ้าว
ไม่เอา
อ้าวรุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องตาเบิ่งเด้อ อันนี้สาวพ่อยสิใส่สะมือลวง เสือล้วงเสือล้วงเอาเอาต่อไปต่อไปโย่ บ่มีการตัดต่อเด้อ <laughs> สาวพลอยทำได้ <laughs>
เหนื่อยก็พัก
ใครทีนี้จิ้นบ่
ตั้งไว้นั่นนะ
<laughs> โอ้ยถ้าเบิ่งคนทางหลังสิถือดามเขี้ยวจิ้น
เจ้าของสวน
เอาไปอีก หัวเศร้าๆเที่ยวหนึ่งก่อนเที่ยง กินเอาขึ้นรถ อืม <laughs> นี่จากการขึ้นปาล์มเสียบลาย วิธีการขึ้นปาล์มจ้า เสียบลายปุ๊บ ดับท้าย มาเบิ่งการขึ้นปาล์มจ้า ต้องดับ ดับทับกัน กระสันสีลนขันดับแบบนี้บ่ลน นี่คุณตาเจ้าของสวนแล้วมาแล่สวนละ ฟันงอกแงกงอกแงกอยู่เนี่ย เลื่อนระบอสาวพลอย
ไปปิดปิดปิดเรื่อง
ไหน
เฮ้ยเปิดนู่น
รถไอ้นั่นไม่หรอ
แล้วตั้มเราเร็วจะพลื้อพลื้อ
ทำไอ้นั่นเรือยนต์
อ๋อ
แล้วเนี่ยเราทำอะไร
เอาเครื่องเอาเครื่องตัดหญ้ามาผลิตเป็นเครื่องเรือ
เออ
เออ
หัวดี
หัวดี
เดี๋ยวปากี้
กำลังกำลัง
ปากี้กล้องสาตุ้มดิ
<laughs> นั่นเลย <laughs> อ้าวรถเทศบาลมาแล้ว
นะ
ว่าแป้งนี่อยู่ข้างบ่อขยะบ่อ อยู่ข้างเมือง รถเทศบาลเข้ามาแล้ว
มามับนะ
อืมน้ำเยอะ
ที่เก็บเมียลูกใหญ่
อย่างก็
ตามด้วยเมียไหมเขาเก็บลูกใหญ่
อืม
ไม่ตักเราเลยไอ้โจ้ ไอ้วิทย์
หืม
เมื่อวิทย์ไว้นำ
ไอ้นู่นแหละ
ฮะ
ตะคุด
ที่เรา
นั่นเนี่ย ตะคุด
ตะคุดตะวิทนั่นแหละ
อ๋อชื่อแกชื่อวิทย์เหรอ
เออ
<laughs> หนุ่ยเรียกแกลุงคุด
บางคนก็เรียกวิทย์บางคนก็เรียกคุด
<laughs>
อืม
นั่งด้วย
อ๋อแกชื่อวิทย์เหรอตา
อืม
อ๋อ
เจอจริงกันนายประวิตร
นายประวิทย์อ๋อ
ประวิตศาสตร์อ้อ
นี่อยู่กับพ่อเลย
ครับบ้านอยู่ผมสอบ
อายุคนโย
คุดมาที่หลังด้วย
เออ
มาที่หลังตาดำนู่น
นี่จ้าการทำงาน เอาเคี่ยวลงมาโก้ รุ่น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 ไล่นี่ปึ๊บ
แล้วบอกแต่ก็เป็นลูกจ้างบ้าว่า
นั่นลงมาแล้ว
สอบแล้วได้นะ
ลายหนึ่งกับประมาณ
ประจำ มีบำเหน็จบำนาญนะ
ยี่สิบโลยี่สิบกว่าๆจ้าลายหนึ่ง บางลายก็ติดสามสิบสี่สิบก็มี
แต่ว่ามันชอบกับมัน
ตัวไหนสมบูรณ์ลายได้สมบูรณ์น่ะน้ำหนักหลาย ลายเดียวบ่
ยังมาจะไปกินขนมหมดเลย
เมื่อยบ่จ้าพ่อย <laughs> เดินเดินได้ออกเหงื่อเมื่อยบ่
เมื่อย
<laughs> เอาคลิปนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องสาวสมศรีด้วยเด้อ
จ้า บ๊ายบาย <laughs> ไป
สัตว์โตยะ
ทำงานต่อ
แต่น่าจะไม่เอกกัน
สาวสมศรีสีลงเหมืองอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ปู้ เที่ยวนี้ได้แล้วหนึ่งเที่ยวเศร้าๆนี่ จ้า นี่คือรถทำงานสาวสมศรีจ้ารถทุกป้ามทั้งทุกของเก่าไปขายพร้อมจ้ะ รถคู่ใจจ้า จ้า เป็นบีบแก้ให้ สเทศบาลออกไปแล้ว คลิปนี้สาวสมศรี ซ้ำนี่กันเด้อจ้าฝากพี่ฝากน้อง กด ติดตามสาวสมศรีพาเลาะในเด้อจ้าเพื่อเป็นแนวทางและกำลังใจให้สาวสมศรีเด้อจ้า นี่จ้าการทำงานของสาวสมศรีคลิปนี้ โกช้างตัดปาล์ม คือเก่าจ้า บ๊ายบาย